โอเค วันนี้นนท์มาร่วมงาน DreamyBUBLEMILK เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับ แล้วก็บรรยากาศก็น่ารักมาก วันนี้ DreamyBUBLEMILKTEA แบบทำมากิจกรรมที่แบบให้ทุกคนได้สนุกได้อะไรอย่างเงี้ยครับมีกิจกรรมมาแจกนะฮะ แล้วก็เราชงให้เห็นกันด้วยว่า DreamyBUBLEMILKTEA มันชงง่ายมาก แล้วก็เป็นชานมไข่มุกที่อยากให้ทุกคนแบบมีติดตัวไว้ติดบ้านไว้เดินทางก็ได้หรือติดบ้านไว้เวลาที่ดึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เพราะผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีขอบคุณทาง DreamyBUBLEMILKTEA ด้วยมากๆที่จัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้มาสนุกกันด้วย
แล้วหนังโฆษณาน่ารักมากเลยมัน
ครับ
ส่งถึงตัวนนท์ยังไงบ้าง
ส่งถึงตัวผมยังไงบ้างเหรอจริงๆก็มันเป็นในอีกแง่มุมหนึ่งคือผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสถ่ายโฆษณาที่เป็นใน mood แบบนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับซึ่งก็ได้พอได้มาถ่ายก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วมันก็พูดถึงช่วงเวลาแบบดึกๆที่แบบตัวผมก็เคยมีช่วงเวลาที่แบบ เราอยากกินชานมแต่มันไม่ใช่เวลาที่เราจะหาได้ง่ายอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออ DreamyBUBLEMILKTEA น่าจะตอบโจทย์ตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะนั้นก็เลยรู้สึกว่าสนุกด้วยตลอดการถ่ายทำอะไรเงี้ยใช่
แล้วถ้าเปรียบตัวนนท์เองกับ Bubble Milk Tea เนี่ย จะเปรียบคล้ายกันต่างกันยังไงบ้าง
ครับเปรียบผมกับ DreamyBUBLEMILKTEA เหรอ
เหมือนกันมีอะไรเหมือนกันบ้างอะ
ผมว่าผมเป็นชานมได้อยู่แต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าเม็ดไข่มุกเขานุ่มหนึบเกินไปกับผมมากใช่แต่มันอยู่ดีมากเลยผมเป็นชานมไข่มุกอะไรเงี้ยใช่ใช่เพราะนั้นก็รู้สึกว่าเออน่าจะมีความเกี่ยวข้องตรงนี้อยู่
อ่ะอยากให้พูดถึง FC ที่มาให้กำลังใจงานในวันนี้หน่อย
น่ารักดี โอ้จริงๆก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนมากครับได้ข่าวว่ามารอกันตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยแล้วก็
ตีห้าตีห้า
ตี 5เหรอครับ ตี 5นั่นคือเวลาตักบาตรเลยนะครับ ก็น่ารักมากเลยคือผมรู้สึกขอบคุณมากครับแล้วก็จริงๆผมว่าจริงๆนอกเหนือจากทุกคนจะมาดูโชว์เราอะทุกคนคงไม่อยู่จากตี 5ยาวมาถ้าเกิดว่าทาง Dreamy ไม่ดูแลดีด้วยอันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Dreamy อีกทีที่ดูแลแฟนๆทุกๆคนด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่แบบว่าตื่นกันมารออะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่เราทำตัวชิ้นงานนี้เพราะว่าเวลาเราบอกต่อเราก็อยากให้มีคนได้มาเห็นถึงสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่อยากให้ทุกคนได้ลอง
โอเค ก่อนจะไปคำถามเพลงอยากให้นนท์ฝากกับผลิตภัณฑ์ Dreamy Double Milk Tea หน่อยค่ะ
ครับ DreamyBUBLEMILKTEA นะครับชานมไข่มุก 3 in 1 สไตล์ไต้หวันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับหาซื้อได้แล้วนะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับแล้วก็ร้านสะดวกซื้อนะครับง่ายมากๆติดตัวไว้นะครับหิวเมื่อไหร่ได้กินชานมไข่มุกทันทีนะครับชงง่ายหายอยากครับผมเอ้ย
เออเลิศอ่า
เฮ้ยมัน
โอเคอ่ะเพลงพิงล่าสุด 100 ล้านวิวแล้ว
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกไงบ้างเหรอก็จริงๆก็ไม่เคยมีประสบการณ์นี้มาก่อนเลยครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าหลายๆคนจะบอกว่าเราทำเพลงฟังยากตลอดอะ ทำเพลงที่มันแบบ มันซับซ้อนมันมี detail อะไรอย่างเงี้ยครับก็เห็นเขาบ่นกันตลอดอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลย แปลกใจเหมือนกันที่พวกเขาก็ไม่หยุดฟังกันทั้งที่เขาบ่นว่ายากอะไรเงี้ยใช่แล้วก็จนมันเดินทางมา100 ล้านวิวอะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็เป็นเหมือนหมุดหมายที่ดีของตัวชิ้นงานนั้นๆนะครับอย่างตัวของเพลงพิงเนี่ยเพลงพิงก็เป็นเพลงที่ มันยากตั้งแต่เริ่มต้นเลยสำหรับผมคือมันเป็นเพลงที่ไม่ได้มีอยู่แล้วแต่แรก เพราะนั้นหน้าที่ผมคือเหมือนทำงาน custom ลงไปอ่ะ พอมันไปถึง100 ล้านวิวเป็นวันที่รู้สึกว่าดีมากๆเลยกับหยาดเหงื่อของตัวผมของทีมงานทุกๆท่านพี่แอมพี่ๆทีมช่องวันทุกๆท่านที่แบบตั้งใจอยากจะมอบเพลงนี้ให้เป็นของขวัญทุกๆคนน่ะแล้วก็เห็นทุกคนเหมือนติดของขวัญนี้ติดตัวไปตลอดเราก็ยิ่งดีใจในฝั่งของคนช่วยกันสร้างงานอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืมโอเคค่ะปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีอีกปีหนึ่งที่นนท์ประสบความสำเร็จเนาะแล้ว
ปีชงด้วยนะเพราะเมื่อกี้ผมชงดรีมมี่ไปแล้วนะ
อ่า <laughs>
ใช่ใช่ใช่ เออแล้วก็ไม่ต่ออะไรเลยนะ
ใช่
นั่นแปลว่าคุณช็อตนะน่ะ
ปังโอเคตามเวลาอ่ะเอาเป็นว่าผลงานในปีหน้าจะมีผลงานอะไรเด็ดๆมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกบ้าง
เออ ครับ ผลงานปีหน้าเหรอครับจริงๆก็ถ้าวางคร่าวๆไว้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของเพลง น่าจะเป็นเรื่องของเพลงตอนนี้ก็พยายามที่จะจัดแจงงานนะครับให้เสร็จสิ้นในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของปีหน้าเนี่ยก็อาจจะตัวผมก็อาจจะโฟกัสในส่วนของตัวผมเองกับครอบครัวมากขึ้นอยากใช้เวลามากขึ้นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มอายุมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะ plan ในส่วนของงานเนี่ยมาเป็น priority หลักแหละแต่รองลงมาจะขอเป็นในส่วนของครอบครัวแล้วเราเริ่มใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะ balance แหละก็ยังอยากจะไปเจอแฟนๆอยู่ในส่วนของอื่นก็ติดตามให้ดีเดี๋ยวอาจจะมีอัปเดตในส่วนของอัลบั้มในส่วนของคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ในส่วนของปีที่แล้วก็เราสนุกมากเลยกับปีนี้ที่ผ่านมาในส่วนของคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆเราโซเอาเร็วกว่าที่คิดไว้มากใช่
โอเคค่ะเรียบร้อยมีใครเพิ่มเติม
ครับ
สุดท้ายฝากอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าเลยทุกคน
ครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี่หัวไชอันนี้ผมล่วงหน้าไปยาวเลยนะ ผมล่วงหน้าไปอีกได้ปะ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากในปีใหม่นี้นะครับก็จริงๆก็สิ่งไหนที่ไม่ดีนะครับ เก็บไปปีหน้าด้วยนะครับไปเรียนรู้ด้วยจะได้ไม่ผิดซ้ำซากกันนะครับ ตัวผมก็เก็บไปเสมอนะครับเช่นเดียวกันให้มันสอนเราแล้วก็สิ่งไหนที่ดีก็เปิดรับเอาไว้นะครับแล้วก็ขอให้มันดีๆยิ่งขึ้นไปที่สำคัญอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพมากๆนะครับใน2ปีต่อๆไปนะในปีที่ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่ผมว่าเราเจออโรคยากันมาพอแล้ว ใช่ใช่ก็คิดว่าน่าจะเป็นปีที่ดีของทุกคนแล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเจอทุกคนในปีต่อๆไป
พี่นนท์ค่ะอย่างเงี้ยงานเราเต็มอย่างเงี้ยเราทัวร์คอนเสิร์ตเลยตอนนี้ยังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ช่วงนี้ยังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ไหมคะ
ช่วงนี้ยังทัวร์อยู่ไหมเหรอครับยังทัวร์ครับจริงๆมันมี schedule ของปีหน้าแล้วแหละแต่ว่าผมคิดว่าผมอาจจะยังพูดอะไรมากไม่ได้แต่ก็ยังอยู่กับการทัวร์อยู่เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ค่อนข้างที่จะ ไกลพอสมควรไกลพอสมควรใช่
เนี่ยแฟนคลับติดตามเพื่อจะไปร้องเพลงแต่เวลาจะขอเพลงทีไรเนี่ย
ครับ
ต้องแบบเวลาขอเพลงทีไรอย่างนี้ ต้องมี
ผมลีลาเหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่
ยังไงนะหมายถึงยังไงนะ
ประเด็นดราม่าที่ไม่ใช่ดราม่าสิแต่ว่ามีคนให้เงินเราร้องเพลงเพลงหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ชี้แจงเลยค่ะ
ผม จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรชี้แจงเลยครับผมเกรงใจผมรู้สึกว่าเงินมันเยอะไป
เออ
เงินมันเยอะไป
ค่ะ
คือตัวผมมาสังเกตหลายๆทีแล้วว่าหลายๆคนที่เวลา ขอถ่ายรูปคือตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าเรา ผมมองคนเป็นคนเท่ากันอ่ะ เพราะนั้นแบบบางทีด้วยนิสัยของพวกเราจะชอบแบบมาขอถ่ายรูปพี่เป็นเจ้าของงานหรือพี่เป็นอะไรอย่างเงี้ย จะมีเครดิตอยู่ตลอดจริงๆผมถ่ายได้หมดเลยถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันเอื้ออำนวยจุดที่เราถ่ายมันไม่ไปขวางผู้โดยสารท่านอื่นหรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยคือเรื่องนั้นก่อนมาเริ่มจากเรื่องนั้นก่อนแล้วก็ตัวผมก็รู้สึกว่าพอมาขึ้นเวทีอะไรเงี้ยหลายๆคนเข้าใจว่าการที่เราจะร้องเพลงหนึ่งเพลงอ่ะมันจะต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือหลักๆผมแบบ หลักๆเราจะพยายามเลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์แหละครับต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะมีปัญหาในส่วนตรงนั้นแต่ว่าถ้าเป็นเพลงของเราอ่ะจริงๆคือแค่ขอมาถ้า วาระและเวลามันเหมาะสมผมยินดีเล่นให้แล้ววันนั้นเขาให้มา 19,000 หรือว่า รอบก่อนหน้านั้นก็จะมีคุณแม่ท่านหนึ่งมีน้องอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็จะมาดูตั้งแต่2เดือนแล้วหมอไม่ให้สุดท้าย4เดือนค่อยมาดูอะไรเงี้ยแล้วก็ ครอบครัวก็น่ารักมากตัวของสามีอะไรเงี้ยครับน่ารักมากผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าเรื่องราวพวกนี้มันทำให้งานเรามีความหมายอ่ะ คือพอเราทำงานไปถึงจุดนึงเราไม่ได้ทำงานในส่วนของแบบตัวเงินขนาดนั้นนะครับ เราทำงานตรงที่ว่า เราไปเพราะว่างานเรามันมีความหมายกับคนที่ฟังเราอยู่ ใช่ผมเลยรู้สึกอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมไม่ให้หมดเลย
อ่า
ทีมงานก็รออยู่นะครับทีมงานก็ตาแป๋วมากแล้วผมอยู่ตรงกลางนั้นด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยโอเคเดี๋ยวไว้ให้พี่เขามาดูใหม่แล้วกันอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ก็เป็นผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารักดีนะสำหรับผมอะไรเงี้ยแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนไม่ได้รู้สึกว่า
อ่า
มันแค่บอกเราว่ามันมีมูลค่าแค่ไหนกับคุณน่ะแต่ไม่ต้องให้เป็นสิ่งมีค่ามาขนาดนั้นก็ได้ยิ่งตอนนี้ผมเห็นแบบหลายๆคน ได้รับอะไรแปลกๆกันได้รับอาหารได้รับ อะไรไหมถักเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาทำเองกับมืออะไรเงี้ยผมว่าแค่นั้นก็มีคุณค่ามากแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ราคาเลยมันอยู่ที่แบบ ความหมายของเขาความตั้งใจของเขาตอนซึ่งในปีที่ผ่านมาตัวผมแล้วก็เพื่อนๆในวงอ่ะเราได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ตลอดการเดินทางเราจึงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเงินมันเป็นเรื่องที่เราต้องการอ่ะใช่ใช่ ผมคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องค่ะ
รู้เรื่องใช่ไหม
แล้วระหว่างนั้นเราได้ไปพูดคุยระหว่างที่พูดเงินให้เขาเราได้พูดคุยอะไรกับเขาบ้างไหมคะ
จริงๆก็ไม่ค่อย ผมยังไม่เห็นตัวเขาดีเลยเอาง่ายๆเพราะเขามืดมาก เขาอยู่ในโซนที่มันมืดมากอะครับแล้วก็ค่อนข้างไกลแล้วก็โดยสถานที่มันค่อนข้างกระทัดรัดมาก
อ๋อ
ก็เลยยังไม่เห็นตัวเขาดีเลยแต่ก็หวังว่าเขาจะมาดูอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าในส่วนของเพลงที่เขาขอมันก็เป็นเพลงที่ มันค่อนข้างเป็นเพลงที่ใหญ่พอสมควรก็เขาน่าจะเจออะไรมา
เราเคยเจอเหตุการณ์
พอสมควร
เราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะเพราะว่าครั้งนี้ก็คือแบบว่าให้เงินเยอะมากเลยในการขอเพลง
ให้เงินเยอะจริงๆผมจะพยายามคืนตลอดครับใช่ๆแต่ว่าหลังๆเขาก็เริ่มรู้เขาก็เริ่มแบบ ไม่บอกว่าใครให้มา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ๆเราก็ต้องมีทีมหา ว่าเขาคือคนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ๆแต่ว่าจริงๆก็อยากให้ทุกคนได้แบบ มีค่าใช้จ่ายที่จะไปดูผมอีกในครั้งต่อๆไปอ่ะผมว่าจริงๆการได้เจอกันอ่ะมันมีมูลค่ามากกว่า
ดีที่สุดแล้ว
เขาเหนื่อยนะเขามาดูอ่ะ เสียตังค่าดูด้วยเดินทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับตัวผมก็รู้สึกผมเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ผมอยากเจอพวกเขามากกว่าการได้รับของ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ